ทำไมเราถึงอ้วนคะทุกคนคงคิดละสิว่าพี่หมอจะตอบว่าก็เพราะปากเราไงลูก แต่ไม่ใช่ครับคำถามนี้มีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นเยอะ ทุกคนเวลาที่เราตั้งคำถามว่าทำไมร่างกายของเรามันถึงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ยุคหินเลย เพราะว่ายีนของพวกเราตอนนี้ถ้าเทียบกับตอนยุคหินอะเปลี่ยนไปนิดเดียวเองครับ มนุษย์นะมันพยายามเอาชนะธรรมชาติมาตลอด มันก็เลยวิวัฒน์ไปหน่อยมาก เอาเป็นว่าร่างกายของพวกเราเป็นร่างกายของมนุษย์ยุคหินนะอ่ะยุคหินมนุษย์อยู่กันยังไงครับ เป็นแคมป์อาหารในยุคนั้นเนี่ยก็ไม่อร่อยแล้วก็หายากกว่ายุคนี้ ที่หาง่ายหน่อยก็ผลไม้รากไม้ที่อยู่รอบๆแคมป์เนี่ยครับซึ่งมันไม่ได้หวานฉ่ำนะยุคนั้นมันไม่ได้มีปุ๋ย มันก็ขึ้นในป่าแต่มีตามเกิด มันก็จะเปรี้ยวๆฝาดๆแล้วก็พลังงานต่ำครับอาหารที่ให้แคลอรี่เยอะกว่าคืออะไรรู้ไหมเนื้อสัตว์มีทั้งโปรตีนมีทั้งไขมันเลย แต่มันไม่ได้มีมาให้กินบ่อยๆครับเพราะผู้ชายในแคมป์มันต้องออกไปล่าหามาสองสัปดาห์นะถึงจะมีมาให้กินสักที และไอ้ความที่นานๆจะได้อาหารพลังงานสูงเข้าสู่ร่างกายนี่แหละครับ ร่างกายมันก็เลยพยายามเก็บพลังงานสุดฤทธิ์เลย ทีนี้มันมีโมเลกุลในธรรมชาติรูปแบบหนึ่งครับทุกคน เวลาเก็บเก็บง่ายมาก แค่เอาพลังงานมาเปลี่ยนเป็นคาร์บอนแล้วก็ต่อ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 กัน แต่เวลาจะสลายเอาออกมาใช้เนี่ยโอ้โหยากมาก ร่างกายบอกดีเลยงั้นเก็บเป็นไอ้นี่แหละไม่รั่วไหลดี ซึ่งไอ้เนี่ยคือไขมันครับร่างกายรักไขมันมากดังทองคำทุกคนรู้ไหมฮะทุกปฏิกิริยาในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า negative feedback ก็คือถ้าสร้างออกมาเยอะเกินไปเนี่ยมันจะหยุดสร้างไขมันเป็นสารชนิดเดียวที่ไม่มี negative feedback แปลว่าร่างกายสามารถสร้างไขมันได้แบบ unlimit เลยครับรักขนาดไหนตรงข้ามกับกล้ามเนื้อเลยครับเวลาสร้างสร้างยากมากโครงสร้างของกล้ามเนื้อเนี่ยโอ้มันซับซ้อนเหลือเกินแอคตินไมโอซินอะไรไม่รู้ปวกกระบาลไม่ใช่แค่นั้นครับเวลาที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยต้องเอาพลังงานยัดลงไปอีกถึงจะสร้างได้แล้วพอมีกล้ามเนื้อเกิดขึ้นอีกล้ามเนื้อเนี่ยสูบพลังงานไปใช้เรื่อยๆอีกร่างกายเกลียดกล้ามเนื้อมากครับผลาญพลังงานเหลือเกินเพราะฉะนั้นนางจะสร้างกล้ามเนื้อแค่จำเป็นแล้วก็ใส่ limit ในการสร้างไว้ด้วยทุกคนเริ่มเห็นภาพแล้วเนาะถ้าเรากินอะไรเข้าไปร่างกายจะเลือกเก็บเป็นไขมันก่อนและถ้าต้องใช้จะใช้ไขมันเป็นอันดับสุดท้ายนะครับทดไว้ในใจก่อนทีนี้เวลาผ่านไปหลายล้านปีสังคมมนุษย์เปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับอาหารการกินนี่อุดมสมบูรณ์อยากกินอะไรก็ต้องได้กินเนื้อสัตว์ที่นานๆจะได้กินสักทีตอนนี้ได้กินทุกมื้อเลยผักผลไม้ฝาดๆเปรี้ยวๆตัวนี้ไม่มีแล้วครับหวานฉ่ำหมดซึ่งทุกอย่างเนี่ยแคลอรี่สูงขึ้นหมดเลยนะแต่มนุษย์อะขยับตัวน้อยลงมากเลยฮะพอไม่ต้องออกไปล่าสัตว์ไปเก็บเบอร์รี่แล้วนี่พลังงานที่ได้จากการกินเข้าไปมันก็มีแนวโน้มที่มันจะเหลือไงแล้วพอพลังงานเหลืออีร่างกายยุคหินทำไงครับ เก็บเก็บเป็นไขมันแบบที่มันเคยทำนั่นแหละแบบ unlimit นะเข้าใจยังครับทำไมบางคนถึงอ้วนเป็นร้อยโลได้ซึ่งไขมันที่มันสะสมเยอะๆเนี่ยมีพิษภัยมากมายนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยเล่าให้ฟังดีกว่านี่ทุกคนคิดเหมือนพี่หมอไหมมนุษย์เนี่ยยิ่งพยายามเอาชนะธรรมชาติเท่าไหร่นะยิ่งไม่ชนะครับยิ่งมีแต่อะไรแปลกๆเกิดขึ้นโรคเอ่ยภัยพิบัติเอ่ยมีแต่แปลกๆเนาะ